DB eFootball สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม ในวันนี้นะครับเราพาทุกท่านมารับชมรายการ DB กันต่อนะครับ จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศซีซั่น Newbie Freestyle นะครับ ไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับผม โดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณก้องครับจากคลับ NGU จะเจอกับคุณเต้ยนะครับจากคลับ MTC นะครับผม ทั้งคู่เนี่ยไม่เคยคว้าแชมป์กันมาก่อนนะ แต่ว่าทางด้านคุณก้องเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าแล้วครับ เคยเข้าชิงไป1ครั้งนะแต่ว่าพลาดท่าแพ้ไปครับในนัดชิงชนะเลิศ ส่วนทางด้านคุณเต้ยเนี่ยนี่คือผลงานที่ดีที่สุดนะครับผมเป็นการเข้ารอบชิงครั้งแรกนะครับเอาละครับคู่ชิงคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์แรกไปครองได้สำเร็จในซีซั่น Newbie Freestyle แล้วจะสนุกสุดมันอย่างแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะ11ตัวจริงของทางด้านคุณเต้ยกันก่อนนะครับมาในแผน 5-1-2-2 long ball counter ผู้รักษาประตูจะเป็นดีด้า3เซนเตอร์ครับเนต้าลาซิโอครับแล้วก็ฟันไดตรงกลางด้านซ้ายจะเป็นโทนี่อดัมแบ็กซ้ายนะครับโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาจะเป็นฟิบลาม กลางรับคนเดียวนะครับคาซิมิโลแล้วก็กลางรุก2คนครับด้านซ้ายจะเป็นริกาโดกาก้าด้านขวาจะเป็นเลโอเนลเมสซี่แล้วก็คู่หน้านะครับลุยส์โซเลสยืนคู่กับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับผม ส่วนทางด้านคุณก้องนะครับมาในแผน 4-2-1-3 long ball counter ผู้รักษาประตูครับจิรุจิบุฟฟอนคู่เซนเตอร์นะครับอาราโคยืนคู่กับเนต้าแบ็กซ้ายจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาจะเป็นแบโคมี่นะครับกลางรับคนเดียวจะเป็นแฟรงค์ไลกาดกลางด้านขวานะครับจะเป็นซีดอฟแล้วก็กลางรุกด้านซ้ายจะเป็นยูวันครับแล้วก็หน้าต่ำนะครับรุดกุลิตส่วนคู่หน้าผมซามูเอลเอโต้ยืนคู่กับแกเรตเบลนะครับผม เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศครับ Newbie Freestyle ไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะ เป็นทางด้านคุณเต้ยแล้วครับ MTC ครับเจอกับคุณก้องจากคลับ NGU เอาครับพร้อมแล้ว นกหวีดดัง เวลาเดินนะ เอาครับเคลียร์ลูกเล่นนะจะเป็นทางด้านคุณเต้ยแล้วครับจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีแดงนะได้เคลียร์ก่อนนะครับส่วนทางด้านคุณก้องนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีดำแถบเขียวๆนะ มาครับเพลแรกของทางด้านคุณเต้ยครับจ่ายออกขวา มาที่ฟิปลาวมีพื้นที่เวลาจะเล่นยังไงโอ้โห เลี้ยงไปเข้าทางยวนครับครับ จังหวะนี้มีเอโต้ได้ทำทางแล้วแต่ว่ายวนครับเลือกจะไปเองลูกนี้แล้วก็โดนสไลด์ครับโอ้โห เข้าสกัดโคตรจะแม่นนะจังหวะนี้ ทั้งคู่เนี่ยเป็นทางด้านคุณก้องนะที่เคยเข้าชิงมาแล้วครั้งหนึ่งครับแล้วก็คุณเต้ยเนี่ยไม่เคยเข้าชิงมาก่อนนะ นี่คือการเข้าชิงครั้งแรกแล้วครับส่วนทางด้านคุณก้องเนี่ยเคยเข้าชิงไป1ครั้งนะครับแต่ว่าได้รองแชมป์ไปครับในซีซั่นนั้น รอบนี้ครับเข้ามาแก้ตัวแก้มือครับมาดูกันว่าจะแก้ได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นทางด้านคุณเต้ยนะที่เข้าชิงครั้งแรกแล้วก็คว้าแชมป์ได้เลยครับ เอาครับมาดูเพลย์ของคุณก้องลูกนี้โอ้โหจับยาวเกินไปครับจับห่างตัวจะเป็นเกมส่วนของทางด้านคุณเต้ยครับเต้ย MTC มาแล้วจ้าลูกนี้ลุยโซเลสพลิกออกมาลิกาโดกากาจ่ายช่องลูกนี้โอ้โหเฟอร์โดตอเลสไม่รู้กันนะลูกนี้ มาตอบจะได้สวนกลับทางด้านคุณก้อง เอโตดีไซก่อยออกมาไม่แม่นนะครับโอ้โห จ่ายเสียไปเหมือนกัน มาครับลูกนี้มาได้ฝั่งคุณเต้ยครับลุยโซเลสพลิกได้หรือเปล่าจะจ้องอยู่ม้วนมาซ้ายม้วนมาขวา run and chip ลูกนี้มีฉลับนิดนึงจังหวะ2ยังได้อยู่ครับลุยโซเลสเล่นกับเมสซี่เปลี่ยนออกขวามาแล้วครับเอาครับมีพื้นที่มีเวลาลองหยอดเข้ามาได้ขึ้นโขกชนเสาโอ้โห ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับเพแรกแม่โขกเต็มหัวแต่ว่าโชคร้ายไปหน่อยจังหวะนี้บอลเนี่ยไปโดนเสาครับมาดูต่อเฟอร์นันโดตอเลสก็ยังติดเซฟโอ้โห สองจังหวะต่อเนื่องครับแต่ว่ายังขึ้นหนึ่งไม่ได้ดูอีกครั้งครับ ตอเลสครับยิงแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันเบาเกินไปนะทิศทางเนี่ยได้แล้วครับโอ้โห เอาครับได้ทักทายไป2จังหวะต่อเนื่องครับแต่ว่ายังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับทางด้านคุณเต้ย เข้าชิงครั้งแรกก็จริงครับแต่ว่าเปิดเกมมาดูดีเลยทีเดียวครับวาดเข้ามาโค้งๆโอ้โหแถว2ลูกนี้สะบัดไม่ได้ครับมาที่ซีดอฟจะเคลียร์ได้หรือเปล่า แบโกมี่ครับจุดพลุยาวขึ้นหน้ามา เก็บได้ไหมครับจังหวะ2ไม่ได้ครับแม่ มาต่อทางด้านคุณเต้ย เฟอร์นโดตอเลสกับเมสซี่เล่นกันสั้นๆแต่ว่าติดเนต้าซะก่อนนะ เปลี่ยนออกมาไม่แม่นเอาแล้วครับได้บุกต่อเนื่องมาที่ฟิบลามลองคอร์สเข้ามาได้สะบัดโอ้โหเป็นทางด้านคุณก้องครับสะบัดออกมาก่อนจังหวะนี้ไม่พ้นลิกาโดกาก้าโอ้โห ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ แม่ โอ้โหโค้ชเนี่ยกุมขมับเลยครับเหมือนจังหวะบอลมันย้อนหลังนะแล้วก็ฝืนยิงไปหน่อยแล้วครับลิกาโดกาก้า เอาครับเปิดเกมมา22นาทีแรกครับเป็นทางด้านคุณเต้ยเลยครับที่ดูดีกว่านะมีโอกาสยิงไป3ครั้งนะครับแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้ ส่วนทางด้านคุณก้องเนี่ยยังตั้งตัวไม่ติดแล้วตอนนี้ มาดูกันครับเพลงนี้ของคุณก้อง ออกมาเอโต้พลิกม้วนออกมาไม่ผ่านนะ เมสซี่เปลี่ยนออกขวามา เหมือนจะเจาะทางขวาครับทางด้านคุณเต้ยเนี่ย เล่นบอลโด่งแล้วก็เข้าไปลุ้นข้างในเนาะ มาด้านซ้ายบ้างครับงัดยาวมาที่ลิกาโดกาก้าเอาแล้วครับลูกนี้ cut back กลับมาโอ้โหกะจะให้โซเลสครับแต่ว่าบอลเนี่ยไม่ถึงเพื่อนนะจังหวะนี้ มาต่อทางด้านคุณก้อง NGU จะนับหนึ่งได้หรือเปล่าลูกนี้เอาแล้วครับเอโต้หลุดเดียวมาแล้วครับลูกนี้จีมาแล้วก็ได้ใส่ขวาโอ้โหไม่ได้ยิงครับโอ้โห สกัดโคตรจะแม่นครับแต่ว่าบอลไม่พ้นเขตอันตรายมาต่อโยนครับตัดเข้าในปั่นโค้งโค้งชนเสาแล้วก็ตามมาซ้ำได้โอ้โห ดูอีกครั้งครับเอโต้เก็บได้นะแล้วก็โยนครับจี้มาปั่นโค้งบอลเนี่ยกระโดดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห เหมือนฟันได้จะถึงก่อนครับแต่ว่าสุดท้ายโยนครับยิงเข้าไปได้ไงครับโอ้โห ดูอีกครั้งครับตัดเข้าในปั่นโค้งชนเสา แล้วก็ดูครับ แม่ใครรู้จังหวะแบบนี้ช่วยอธิบายทีครับ เหลือจะเชื่อครับแม่อยู่หลังแท้ๆครับแต่ว่ายิงได้เฉยโยนครับ เอาครับขึ้นนำไปก่อนนะทางด้านคุณก้องจากโอกาสยิงจังหวะที่2เท่านั้นครับ1-0แล้วครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะมาต่อเนื่องได้วาดเข้ามาโอ้โหบอลมันแรงเกินไปลูกนี้ โอ้โห คุณก้องเนี่ยโอกาสยิงเป็นแค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวเหรอครับนับ1ไปเลยนะส่วนทางด้านคุณเต้ยเนี่ยก่อนหน้านี้ครับโอกาส3ครั้งแบบหนึ่งๆครับแต่ว่านับ1ไม่ได้เหลือจะเชื่อ เอาครับกลับมาตามแล้วครับตอนนี้ โรเบโตคาร์ลอสครับจะติดเครื่องหรือเปล่ายึกยึกยักยักหน่อยๆ ติดเครื่องแล้วครับจ่ายออกมาไม่แม่นนะแล้วก็ไปปั๊มมาได้ครับเอโต้เข้าในมาที่ลุดกุลิตมีพื้นที่มีเวลาจะ stunning หรือเปล่าจ่ายมาโอ้โห แม่นึกว่าจะยิงครับจังหวะนี้ แต่ว่าเลือกจะจ่ายนะสุดท้ายก็ฝั่งคุณเต้ยครับอ่านมาได้ มาตอบริมเส้นด้านขวามาที่ฟิลิปลามลูกนี้ cut back กลับมาแล้วก็โอ้โห ยังไม่ได้ครับเพนี้ ซีดอฟจับบอลหนึ่งจังหวะด้านขวาเนี่ยมีเพื่อนว่างอยู่ครับแต่ว่าจะฝืนมาเองม้วนมาเองได้สวยลูกนี้มาแล้วครับลุดกุลิตมีพื้นที่มีเวลาเล่นกับยวนครับดึงจังหวะจะเล่นยังไงครับจะเจาะช่องไหนโอ้โหแล้วก็จังหวะนี้บอลเป็นของใครครับโอ้โหลุ้นมากครับ
There will be 1 minute added time.
ทดวันมีไทม์1นาทีต่อจากนี้ไปครับโอ้โหโคตรจะเพลินนะคู่นี้ มาที่เฟอร์นโดตอเรสเบิร์นกับลุยส์โซเลสแล้วก็ไม่ผ่านแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับ เป็นทางด้านคุณก้องแล้วครับออกนำไปก่อน1-0นะจากโยนครับแล้วครับส่วนทางด้านคุณเต้ยเนี่ยยิงไป3ครั้งแต่ว่ายังไม่เป็นประตูเนาะ เอาละครับครึ่งหลังก็จะ เป็นงานแก้ของทางด้าน
Security staff for
คุณเต้ย MTC แล้วมาดูกันว่าจะแก้ได้ดีแค่ไหนอะ
Please report to the staff room immediately.
ในครึ่งแรกเนี่ยถือว่าไม่แย่นะ เป็นรองแค่สกอร์เท่านั้นแหละครับ ตอนนี้ก็ร่อนในของผมก็ยังไม่หายเนาะในคลิปนี้ก็ฝืนพากไปเรื่อยๆครับ
Fernando Torres.
เป็นประมาณ3คลิปได้แล้วนะพากมาก็ยังเป็นอยู่ครับนี่ก็คลิปที่4คลิปที่5ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับโอ้โห ไม่หายสักทีครับ
Number
บางคำพูดเนี่ยถ้าพูดไม่ชัดออกเสียงไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับโอ้โหลูกนี้เนี่ย ได้ยิงครับแต่ว่าบอลเนี่ยไปติดเซฟ มาครับฝั่งคุณก้อง NGU แกเล็ตเบลโดนปั๊มไปแล้วครับมาต่อทางด้านคุณเต้ย ไมเคิลโอเว่นนั้นลงมาด้วยนะเกมนี้ เมสซี่จ่ายออกขวามาฟิลิปลามคอร์สโค้งโค้งโอ้โหไม่ถึงลุยโซเลสนะจังหวะนี้แล้วแถว2เป็นทางด้านคุณก้องเก็บได้มาที่ซีดอฟเล่นกันสั้นกับเอาละครับลูกนี้มาที่โยนครับจ่ายออกมาเกเรตเบลได้วันชูเป็นสามเหลี่ยมเบิ้ลจังหวะเดียวแล้วก็ลูกนี้ฝั่งเนต้าโอ้โหแซะไปได้ครับหลุยโซเลสเปลี่ยนออกซ้ายมา เมสซี่ด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งแต่ว่าเลือกจะยกยาวๆขึ้นหน้ามาโอ้โหไม่ได้ครับ แล้วหวดกลับไปเลยครับผู้รักษาประตู แล้วจังหวะนี้ครับเบิร์นวันชูงัดยาวๆมาหลุดเดี่ยวมาที่หลุยส์ซัวเรสโอ้โห นับหนึ่งแล้วครับมาเหมือนกันนะทางด้านคุณเต้ยดูอีกครั้งครับเนต้าตวัดให้โอเว่นส่งต่อให้กับหลุยส์โซเลส tap in นิ่มๆครับโอ้โหจังหวะนี้ เสียงกองเชียร์เนี่ยล้นหลามครับเป็นล้านคนครับแต่ดูที่อัศจรรย์ครับตอนนี้ไม่มีใครเลย ดูครับสุดท้ายก็เป็นหลุยส์โซเลสล่างหัวโลนะครับยิงตะบันเข้าไปลูกนี้ เป็น1-1ครับที่คุณเต้ยกลับคืนสู่เกมอะ บุกอยู่พักใหญ่ครับสุดท้ายก็เอาจนได้นะ กลับมาแล้วครับ เกมไปกันต่อครับหน้าใหม่ใส่เต็มที่อย่างแน่นอนครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็อยากได้แชมป์แรกกันทั้งคู่นะ เข้ามาชิงทั้งทีครับใครไม่อยากได้บ้างนะครับ มาดูกันต่อครับลูกนี้เอโต้โยก double touch โอ้โหยิงติดบล็อกจังหวะแถว2มาที่เปเล่จ่ายออกมาไม่ผ่านฟันใดอะเอาครับจะเป็นเกมสวนของทางด้านคุณเต้ยครับมีเมสซี่ในด้านขวาโล่งๆครับลูกนี้ยกมาแล้วครับเลียวเนลเมสซี่ดวล1-1โมงเช็ดกลับมาที่จุดนัดพบตรงนั้นโอ้โห ไม่ถึงเพื่อนนะจังหวะนี้ มาต่อ แม่น่าเสียดายมากนะเพนี้ แต่ลูกนี้เอาละครับมาที่หลุยส์โซเลสโยก double touch stunning โอ้โห ยังอยู่ครับโอ้โห ยังขึ้น2ไม่ได้ครับยังแซงไม่ได้ของทางด้านคุณเต้ย เดี๋ยวดูอีกครั้งครับอ้าว ไม่มีภาพช้า <laughs> เป็นลูกเตะมุมครับทางด้านคุณเต้ยได้บุกต่อเนื่องแล้วครับ จะนับ2ได้หรือเปล่าครับเลโอเนลเมสซี่ เตะด้วยซ้ายเข้ามาลูกนี้ไม่ได้โมงเช็ดออกมาก่อนครับ แถว2เป็นเปเล่เก็บได้ทางด้านคุณเต้ยม้วนมาได้สวย คาเซมิโลไมเคิลโอเว่นเอาลูกนี้โอ้โห แม่เฉียวไปเฉียวมาครับยังขึ้น2ไม่ได้ทีครับ แม่ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับเปเล่ครับม้วนมาได้สวยส่งต่อให้กับไมเคิลโอเว่นแต่งหนึ่งจังหวะแต่ว่าบอลเนี่ยมาเข้าขวาถ้าเข้าซ้ายนี่น่าจะยิงได้ดีกว่านี้ครับ เอาครับเป็นบอลทั้งเตะขึ้นมาของคุณก้อง NGU เป็นบุฟฟอนแล้วครับ จุดพลุยาวๆขึ้นหน้ามา ตอนนี้ก็ทางด้านคุณเต้ยแล้วครับที่ดูดีกว่านะมีโอกาสยิงมากขึ้นนะตอนนี้ เตะอัดบล็อกไปแล้วก็หลุดออกข้างไปอะ เป็นบอลทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านคุณเต้ย คุณเต้ยเนี่ยมาจากคลับ MTC นะรู้สึกว่าชื่อเต็มก็น่าจะมวยไทยคลับหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ส่วนทางด้านคุณก้องเนี่ยก็ NGU แล้วครับ Never Give Up นะครับผม เอาครับมาที่เปเล่ตัดมาได้ครับฝั่งทางด้านคุณเต้ย คุณเต้ยดีดออกมาครับหลุยส์ซัวเรสลูกนี้ cut back กลับมาที่เปเล่โอ้โหไม่ถึงอีกแล้วครับแม่มาซ้อนแนวรับได้ดีมากนะทางด้านคุณก้องเนี่ย ยังได้อยู่ครับคล้องมาได้สวยเปเล่ส่งต่อให้กับเกเรตเบลจ่ายมาที่เปเล่เอาละครับลูกนี้โอ้โหฟันไดบิวอัพเกมขึ้นมาอ่านได้ดีครับ ฝั่งคุณเต้ยก็จ่ายบอลเสียเหมือนกันครับ มาต่อแกเรตเบลหลุดเดี่ยวมา double touch ปั่นโค้งโอ้โห กะจะมาก็มาดื้อๆครับ ดูอีกครั้งครับตรงนี้ม้วนมาแล้วก็เกเรเบล double touch โอ้โหฟันได้นี่หลังหักไปเลยครับบอลเนี่ยยิงไม่ได้คมมากด้วยนะแต่ว่าน้ำหนักมันได้ครับดูอีกครั้งครับจ่ายมาแกเรตเบลครับแล้วก็โยก double touch ฟันได้หลังหักไปเลยครับแล้วก็ปั่นโค้งโอ้โห เอาละครับเป็น2-1ครับที่คุณก้องขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห คุณเต้ยเนี่ยบุกอยู่พักใหญ่ครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะบุกอยู่ประมาณหลายครั้งมากครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาโดนก่อนครับสุดท้ายก็เป็น 1-1 ได้ครับแล้วก็ในครึ่งหลังเนี่ยก็บุกอยู่พักใหญ่เหมือนเดิมครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาโดนทีเด็ดสวนกลับของทางด้านคุณก้องแล้วครับนับ2ไปก่อนครับโอ้โห เอาละครับเกมจะจบเมื่อไหร่ครับผมอยากไปพักผ่อนมากแล้วครับตอนนี้ <laughs> เจ็บปากไม่ไหวครับออกเสียงเนี่ยบางคำอาจจะไม่ชัดนะผมพยายามจะเกรงปากเพื่อให้มันออกมาชัดที่สุดนะครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผม เอาละครับเปลี่ยนตัวกันเสร็จเรียบร้อยเรากลับมาชมกันต่ออีกเวลาที่เหลือ เป็นทางด้านคุณก้องแล้วครับออกนำไปอีกครั้งหนึ่งที่2-1ฮะ มาดูกันว่าคุณเต้ยเนี่ยจะตีเสมอได้อีกหรือเปล่า จ่ายออกมาฟิลิปลามคอร์สมาที่โอ้โหจะให้นุนเยสยังไม่ถึงครับ อุสมานเดมเบเล่ครับโยกมาโอ้โหโดนดับเครื่องชนชนล้มไปเลยครับควายออกมาลูกนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ คาซิมิโร่ครับตัดเกมมาได้เปเล่ด้านขวามีเติมแล้วครับแต่ว่างัดออกมาที่นุนเยสไม่ถึงเพื่อนอีกแล้วครับแม่พยายามจะใช้บอลโด่งนะพยายามจะออกริมเส้นซ้ายขวาแล้วก็เปิดเข้ามาแต่ว่าบอลเนี่ยยังไม่ถึงของ double touch ลูกนี้ก็โอ้โหบอลหลุดเท้าไปอีกซอนหนึ่งมินครับตามมาเก็บจังหวะนี้ไม่ได้มาต่อเปเล่แกเล็ตเบลเปลี่ยนออกซ้ายมาเปเล่ครับด้านซ้ายนี่มีเติมมาแล้วครับราฟาเอลเลอาได้จี้ cut back กลับมาก็ยังไม่เจอเพื่อนอีกครับโอ้โห แม่ซ้อนกันได้ดีมากคู่นี้ ไมเคิลโอเว่นนะเบบี้โก ออกมาที่ฟิปลาม ดึงจังหวะแล้วก็ไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ส่ง มาที่ไมเคิลโอเว่น จ่ายเข้ามาในที่ซอนหนึ่งมินปั่นโค้งโค้งโอ้โห แม่ กะจะบิด curler ครับลูกนี้แต่ว่าน้ำหนักไม่ได้ครับ เปลี่ยนออกขวามา แบโกมีจ่ายเข้าในมาได้สวยทด3นาทีครับจะทันหรือเปล่าทางด้านคุณเต้ยต้องเอาบอลมาคล้องให้ไวจังหวะนี้แต่ว่าเป็นทางด้านคุณก้องครับที่คล้องอยู่แบบนี้ก็ไปมุมชงครับโอ้โหน่าจะไม่ทันแล้วด้วยแล้วก็ลูกนี้สไลด์แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปตรงนั้นเลยครับ ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณก้องจากคลับ NGU ครับ Never Give Up เฉือนชนะคุณเต้ยจากคลับ MTC มวยไทยคลับไปได้2-1แบบเฉือนวิวสุดมันเลยครับคู่นี้โอ้โห แม่คุณเต้ยเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆในเกมนี้บุกอยู่พักใหญ่ครับแต่ว่ามาโดนทีเด็ดสวนกลับของทางด้านคุณก้องครับสุดท้ายก็แพ้ไปแล้วครับในเกมนี้ ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณก้องครับเฉือนชนะไปได้2-1นะครับผม เอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณก้องจากคลับ NGU ด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยแรกของตัวเองไปครองได้สำเร็จ ส่วนคุณเต้ยนะครับเข้าชิงครั้งแรกได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB ก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ